มื้อนี้สิพาเพื่อนๆทุกคนมาสวนมานาเด้อค่ะเบิ่งค่ะย่าได้บักบวบเต็มกะคุเลยค่ะได้มาก็มาแพ็คถุงค่ะถุงละ10บาทถุงหนึ่งก็มีอยู่6หน่วย7หน่วย8หน่วยค่ะถุงละ10บาทค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่แพ็คบักบวบเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ สิพาไปเบิ่งปลานี่ค่ะย่างตามก้นกันต้อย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 ไปละค่ะย่าเพิ่นใส่ผ้าเพิ่นใส่ลีไว้ค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งเด้อค่ะสิพามาเบิ่งปลาค่ะ
แล้วถึงแล้วค่ะ
ว้าว
อุ้ยเสียงปลาบอนตัวบักใหญ่หนึ่ง อุ้ยอุ้ยไปแล้วเมื่อกี้นั่นกระโดด <laughs> ตัวแบบใหญ่
นั่นไงเมื่อกี้
อุ้ยเต็มเลยแม่ อุ้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง คือหายไปอุ้ยมันกระโดดลงมาแล้ว อุ้ยอุ้ยแม่อุ้ยบักหลายนึงแม่ ตายแล้วอุ้ยแม่แม่แม่อุ้ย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 
ย่าอยากลงไปอ่ะ ย่าอยากลงไป
อุ้ย
ย่าลงไปได้ไหม
ไม่ได้ตัวเล็กอุ้ยดูสิแม่กุ๊กอยากลงไปเก็บให้น่ะ
ไม่เป็นไรมันไปได้ ยังคือมีป่า
เต็มเลยเมื่อกี้เห็นตัวบักใหญ่นึงแม่
วันนี้คือวันโชคดีของเราได้ทั้งบักบวบ
ตรงนี้
ได้ทั้งปลา
โอ้
ค่อยๆไปค่อยเข้าไปปลา ค่อยๆไปค่อยๆมามันสิหมื่น พี่เนยมันเหมือนจริง แม่กุ๊กลงมา
ไม่
มาจับหอยกับเรา ไม่ แม่กุ๊กใส่ถุงเท้า จับออกมามีแต่ขี้ตม นี่ไงหอย ไม่ใช่เรามาจับปลามีแต่ขี้ตม
นี่ค่ะ ได้บ่หลายเลยค่ะทุกคนค่ะได้อยู่ประมาณ5-6ตัวตัวน้อยๆค่ะเพราะว่าย่าเพิ่นเฮ็ดไว้บ่ดีค่ะปลาก็เลยบ่ลงก็เลยเดี๋ยวเฮ็ดไว้ใหม่ค่ะเดี๋ยวมื้อหน้าจะมายามใหม่ค่ะทุกคนค่ะได้ปลา5-6ตัวก็พากันกลับจ้าย่างตามดากกันต่อยๆคือเก่าค่ะมาเอาจักรยานจอดไว้อยู่หน้าปากซอยค่ะทุกคนหน้าทุ่งนาค่ะเพราะว่าเอารถเข้าไปบ่ได้ค่ะทั้งคู่บกบวบแน่ค่ะเดี๋ยวเราก็พากันปั่นจักรยานเมื่อค่ะทุกคนค่ะตะน้อยตะน้อยตะน้อยเมื่อค่ะหน้ากับเฮือนกับห่างกันอยู่ประมาณกิโลนึงแหละค่ะทุกคนค่ะนี่แวะเบิงสาน้ำก่อนกลับบ้านค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ นี่ได้เวลากลับแล้วค่ะจะกลับแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ